หลายๆท่านนะครับคงรู้แล้วใช่ไหมว่าใบที่เล้งเลือกมาจาก wish list 4 ใบเนี่ยคือใบไหนนะครับเพราะว่าภาพหน้าปกนี่มันน่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้ได้แล้วนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในคลิปนี้นะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเล้งฝากทุกคนกด subscribe ให้เล้งด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์ให้เล้งด้วยนะครับจะได้ทำคลิปวิดีโอมานะครับนะครับนะครับ <laughs> โอเค กระเป๋าก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับคือถุงใหญ่มากทุกคนก็คงรู้แล้วใช่ไหมว่ามันคือใบไหนนะครับใบนี้คือเกิดจากความคาใจล้วนๆเป็นระยะเวลาแบบนานเป็นปีๆเลยนะครับนะโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วทำไมถึงเลือกใบนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันจ้ะมาเปิดนางเลยแล้วกันนะครับนะนี่ ให้โยนโฉมจ้า นี่ก็คือ tote bag ของ Saint Laurent นะครับ Rive Gauche นะครับก็เป็นใบที่เล้งพูดมาแบบหลายๆคลิปเลยว่าอยากได้ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อสักทีพอด้วยปีที่แล้วเนี่ยก็คือไปชอบพวกกระเป๋าใบจิ๋วใบเล็กๆเนี่ยซะส่วนใหญ่จริงๆกับ2ปีเลยด้วยซ้ำอ่ะคือซื้อแต่จิ๋วๆเลยนะครับใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่คิดอยากจะได้แต่ยังรู้สึกว่าแบบ คือยังรู้สึกว่าแบบกระเป๋าใบใหญ่คงไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยนะครับแต่หลังจากช่วงเนี้ยก็คือมีการเดินทางไปนู่นไปนี่บ่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เล้งอยากได้กระเป๋าที่มันใส่ของได้เยอะบางทีเราอาจจะต้องไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยบางที่เขาก็เริ่มไม่ให้ถุงกันแล้วใช่ไหมฮะอย่างที่เมืองไทยเนี่ยเขาก็รณรงค์กันเยอะเราก็เลยรู้สึกว่าการใช้กระเป๋าใบใหญ่พวกเนี้ยมันก็ยังแบบใส่ของใส่อะไรได้เยอะอยู่อย่างเงี้ยนะครับอ่ะแล้วก็ทำไมถึงเลือกใบนี้อ่ะหนึ่งแน่นอนคือความคาใจที่เมื่อกี้พูดไป2ก็คือมันเป็นผ้านะครับมีแค่หูหิ้วเนี่ยที่มันเป็นหนังน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเบาเห็นมันใบใหญ่อย่างเงี้ยคือมันเบามากๆเลยอะไรมันมีแค่ไม่กี่จุดเองนะครับเนี่ย เล้งก็เลยซื้อมันมานะครับแล้วก็หูหิ้วเนี่ยมันสะพายขึ้นไหล่ได้ด้วยนะครับเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่หูแบบแคบๆถ้ามันหูมันแคบลงกว่านี้เอาขึ้นไหล่เล้งไม่ได้เล้งก็คงไม่ซื้อใบนี้นะครับแต่มันค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้สะดวกหลายฟังก์ชันอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกที่จะซื้อมานะฮะส่วนไอ้คำพูดว่า Rive Gauche เนี่ยมันคือแปลว่าฝั่งซ้ายหลายๆคลิปเล้งก็พูดถึงไปหลายรอบมากอะไรเงี้ยนะครับคือมันเป็นคำที่ดู unique ดีสำหรับพวกของที่เป็นจากแบรนด์ Saint Laurent อะไรเงี้ยนะครับเพราะด้วยความที่คำเนี่ยมันคือแปลว่าฝั่งซ้ายใช่ปะ ก็คือในกรุงปารีสเนี่ยมันแบ่งเป็นซ้ายกับขวา แบรนด์ดังๆส่วนใหญ่เขาจะไปเปิดฝั่งขวากันหมดเลยแต่เหมือน Saint Laurent เนี่ยเหมือนเป็นผ่าเหล่าคือฉันจะเปิดฝั่งซ้ายซึ่งฝั่งซ้ายอ่ะแทบจะไม่ค่อยในช่วงที่เขาเปิดแบรนด์นะครับนะคือแทบจะไม่มีแบรนด์ luxury แบรนด์ไหนเลยนะครับหรือดีไซเนอร์แบรนด์อะไรเนี่ยไปเปิดฝั่งซ้ายเลยในกรุงปารีสอะไรเงี้ยนะครับนางก็เลยนำคำนี้มาเล่นมันก็ดู unique ดีเลยก็เลยเลือกที่จะซื้อใบนี้มาด้วยนะครับเนี่ยเพราะว่าคำนี้แหละมันก็ดูแบบโอเคอ่ะมันดูไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรมากแล้วรูปทรงกระเป๋ามันก็ดูแบบใช้งานได้ง่ายๆดีดูแบบ ไม่น่าเบื่อมากอะไรเงี้ยนะครับอ่ะ ด้านหลังมันก็คือดำมืดๆไปเลย ปกติไม่มีลวดลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบมันเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่อยากให้ใครรู้ว่าอยู่ใช้กระเป๋าอะไร มีแบรนด์หรือเปล่า มันอาจจะเป็นกระเป๋าดูเป็นกระเป๋าสีดำโง่ๆใบหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันอาจจะแฝงอะไรซ่อนอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะครับเล้งก็เลยเลือกซื้อมันมาด้วยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าเป็นยังไง ข้างในก็คือโล่งๆเลยครับ เป็นผ้าเหมือนเป็นลินินนะครับ ใบนี้คือมันจะเป็นโล่งๆ น้ำหนักเบามากๆ ก็จะมีแค่ช่องซิปตรงนี้หนึ่งช่องนะครับ เนี่ย ใส่ของใส่แบบว่าของจุกจิกของสำคัญได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นAuthenticity อ่ะ Made in Italy นะครับ ยังไม่ได้แกะดูเลยเหมือนกันเนี่ยตั้งแต่ซื้อมา คือมันก็ทั่วๆครับ เป็นกระดาษทั่วไปเลยเนี่ยอ่ะตามนี้นะครับ เนี่ย 2020 YSL Sac Noir Cabas อ่ะ แปลว่ากระเป๋าแบบ shopping bag อะไรเงี้ยนะครับ ก็นั่นแหละ จะประมาณนี้เนี่ยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเลย มีแค่หมุดตรงนี้ที่เขียน Saint Laurent 6 จุดนะครับ ไว้เวลาแบบปิด bag เนี่ย เวลาเราใช้เดินทางขึ้นเครื่องบินอะไรเงี้ย กลัวแบบว่าของหกลงมาเวลาเราใส่ขึ้น cabin เนี่ยเราก็ปิด bag ไปนะครับ หรือของถ้าเราไม่เยอะมากเราก็ปิด bag ได้ แต่ถ้าเกิดของเราเยอะเราก็อาจจะ เปิด bag ออกมาก็ขยายให้มันใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ คือเป็น tote แบบ ง่ายๆใบหนึ่งเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยมันเป็นกระเป๋าแบบดูแบบไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันความพึงพอใจนะครับอ่ะความจุของใบนี้เนี่ยเดี๋ยวเบนจะเอาอ่ะ ตุ๊กตาคาบิกอนยัดเข้าไปเลยจ้ะหนึ่งเนี่ยตุ๊กตาพลิกตัวใหญ่นะอ่ะใส่เข้าไปเลยจ้ะสบายๆอ่ะตุ๊กตา Jellycat กระต่ายลิงอ่ะอีกหนึ่ง ช้าง Jellycat อีกหนึ่งอ่ะเนี่ย ความจุของมันคือเนี่ยพอมันใส่มันก็จะประมาณนี้ใช่ป่ะมันก็จะดูแบบ เหี่ยวเหี่ยวยับยับเท่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือยัดเข้าไปได้หมดเลยเห็นว่า ใส่คอมพิวเตอร์ใส่อะไรก็ได้ แล้วน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะดี เล้งลองทดสอบใส่พวกคอมพิวเตอร์ ใส่กระเป๋าสตางค์ใส่พาสปอร์ตใส่ของแบบเตรียมแบบว่าจำลองว่า ถ้าเกิดเราใช้ไปเดินทางไปต่างประเทศอะไรเงี้ยมันโอเคไหมคือมันโอเคมากน้ำหนักมันกำลังดีเลย ไม่ได้หนักมากอะไรเงี้ยนะครับนั่นแหละ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ซื้อใบนี้มานะครับเพราะด้วยความที่ว่านั่นแหละช่วงหลังมานี้เล้งไม่ค่อยมีกระเป๋าไซส์ใหญ่ๆเลยเงี้ยนะครับก็เลยรู้สึกว่าอยากจะได้มันมาเติมเต็มฟังก์ชันใน closet ของเราในพวกกระเป๋าคอลเลกชันของเราอะไรเงี้ยนะครับนั่นแหละก็เลยจัดมันมานะครับด้วยความที่ว่าคาใจแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยว เล้งจะลอง decoration ในสไตล์ของเล้งนะครับ คือจริงๆแล้วเล้งอาจจะใช้แบบนี้ด้วย แล้วก็อาจจะใช้ในแนวที่เล้งอยากจะใช้ก็คือเล้งคิดไว้แล้วว่าเล้งจะเอานู่นเอาเนี่ยมาประดับนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเล้งจะประดับให้ดูว่าพอประดับไปแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยน mood เปลี่ยน feeling ขนาดไหนนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวชมกันครับเล้งก็ประดับประดาด้วยกระเป๋านู่นนั่นนี่ต่างๆของเล้งแล้วนะครับ ก็อ่ะชิ้นแรกนี่ก็คือม้าโรดิโอนะครับของ Hermès จริงๆแล้วโรดิโอเนี่ยไม่ได้สร้างมาเพื่อแค่ Birkin หรือ Kelly เท่านั้นนะครับ คือเอามาใส่กระเป๋าใบอื่นก็ได้อีกนะครับ แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะฮะ เราก็เอามาห้อยมันได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็บอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆนะครับตั้งแต่ซื้อมาเอามาห้อยได้ทุกอย่างเลย เอามาใส่พวก AirPods หูฟังต่างๆ ได้หมดนะครับ อันนี้อ่ะส่วนน้องช้างนี่ก็เป็นน้องช้างโลเวคือเล็กๆไม่ใหญ่ๆเราทำจ้ะในกระเป๋าเราใหญ่แล้วเราก็เอาพวกกระเป๋าซ้อนกระเป๋ามาเลยนะครับ ก็ใส่มันเข้าไปด้วยกันได้เลยจ้ะนี่ มันก็เพิ่มความสนุกให้กระเป๋าอีกนะครับนะมันก็ดูแบบมีอะไรมากขึ้น ถ้าเกิดใครที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าแบบมันเรียบไปมันแบบดูไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเอาโน่นเนี่ยมาใส่มา combination ให้มันดูแบบว่า เออสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับนี่แหละก็อาจจะเป็นสไตล์ที่เล้งชอบนะครับ ก็อาจจะใช้แบบนี้ด้วยแล้วก็ใช้แบบโล่งๆด้วยนะครับเนี่ยแหละก็ประมาณนี้นะครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดในเทปนี้นะครับ ก็เป็นใบที่เล้งเลือกมาใบนี้แหละ คือมันเหมาะกับการใช้งานในช่วงนี้นะครับเล้งก็เลยรู้สึกว่า เออ เราซื้อมาพอได้เราคิดว่าเราได้ใช้งานจริง ๆ อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งจริงๆใบนี้เหมือนซื้อมาผิดจังหวะนิดนึงเพราะว่าซื้อมาปุ๊บคิดว่าจะได้ใช้ไงแต่ตอนนี้คือไม่ได้ใช้นะครับ คือไว้นอนกองอยู่บ้านเลยจ้ะมา 2 อาทิตย์กว่าๆแล้วนะฮะก็ยังไงก็หวังว่าพวกโรคระบาดเนี่ยมันจะจบลงในเร็ววันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อ้อส่วนราคาใบนี้นะครับก็คือ 1,150 เหรียญก่อน tax นะครับ เมืองเล้งเนี่ยก็คือ 7%ก็บวกไปก็คือประมาณ 1,230 เหรียญ คูณประมาณสัก 31 31 30.5 32 อะไรเงี้ย ก็ประมาณ 38,000 39,000อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าราคาในเมืองไทยใบเนี่ยขายอยู่ประมาณ 42,000 หรือ 43,000 นะ ถ้าเล้งจำราคาไม่ผิดนะครับ ก็นั่นแหละ ก็นั่นนะครับ ไม่ได้ใช้ <laughs> โอเค ก็หวังว่าจะได้ใช้เร็ววันนี้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าไวรัสไอโคโรนาเนี่ยมันจะจบลงเร็ววันนี้นะครับ ก็ยังไงใครที่ชมคลิปของเล้งอยู่ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ไม่ติดเชื้อโรคไม่ติด อะไรเลยนะครับ ก็ขอให้ปลอดภัยกันนะฮะ ยังไงก็หวังว่าเทปของเล้งนี้จะเป็น สร้างความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่อยู่บ้านนะครับ ก็ยังไงไว้เจอกันเทปหน้านะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ